สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับ ก็เป็นเกมที่สองนะ Reynor กับ Solar ฮะหลังจากที่เกมแรก นั่นแหละครับ Zerg เจอ Zerg ฮะ มันก็จะไปไวๆหน่อยใครพลาดเกมแรกก็คว้าการ์ดมุมขวาบนของ คลิปเลยครับ Best of Five ฮะ Solar ออกนำไปก่อนหนึ่งเกม โอเค Pride of Altaris แบบนะ โอ้ยก็จะมีเซลนากาตรงกลางนะครับผม ทางฝั่ง Solar ครับ Blue Zerg ครับซ้ายบนของแผนที่ ปิดเกมมาอย่างดุเดือดนะฮะเกมแรกจบเกมไวเลย ทางฝั่งนี้ครับ Reynor ต้องมาแก้มือกันครับ Red Zerg ครับขวาล่างของแผนที่ฮะ สิบหก pool ไหมไม่ครับสิบหกแก๊ส เฮ้ย Reynor ไม่ว่ะ เฮ้ย Reynor ไม่ว่ะ อ่า ฟาเอ็กซ์แปน ไป go mineral ก่อนเลยครับ Reynor ทางฝั่ง Solar หนึ่งแก๊สหนึ่ง pool ครับไม่ hatch ฮะจะ rush อีกครั้งเหรอ ไม่ไม่ไม่ rush แล้วโอเคมารอขึ้น hatch ครับ ค่อนข้างไกลอะแบบนี้ คือถ้า rush มันต้องไป proxy hatchery ฮะ ก็จะเดิน scout กันนี่ยัง Overlord ยังบินกันเหนื่อยเลยครับ แล้วก็โอ้โห ไม่เห็นด้วย Overlord ของฝั่ง Solar Reynor ครับย้ายบ้านครับ <coughs> โปมินอรัลที่เราคู่ควร รอเลย timing เป๊ะ แล้วดู income ดิ แต่ Zergling เขามาแล้วอ่ะ หรือเปล่า ฝั่ง Solar ขึ้น baneling ครับ อย่างไวเลย นี่ฮะ Reynor go mineral นี่แหละ <laughs> ดูว่าจะคุ้มคุ้มค่าของแห่งการเสี่ยงไหม มันทำให้ base แบ่งออกไปสองทางการป้องกันก็จะอ่อนลงแน่นอนครับเพราะโดนแยก รวมกันเราอยู่ให้แยกกันตายหมู่นั่นเอง ต่างฝ่ายต่างพยายามขึ้น baneling ครับทำฝั่ง Solar เสร็จก่อนนะ tech baneling เหยียบเข้ามาเรื่อยๆครับ Solar เราจะเห็นแล้วเห็นแล้วอ้าวเห็นแล้ว อ่าแต่ก็มี Queen กับ Zergling คอยกันอยู่ฮะ แต่นั่นแหละครับ Baneling รอละอ่าไล่ไปจัดหนักเขาเรียกว่าจัดหนัก ตุ้ม ได้ Queen ไหมฮะเรากำลังจะเสียในส่วนของ Spire Crawler ครับ เรียบร้อย speedling จบไวอีกแล้วเหรอ โลภไง <laughs> อันนี้คือ Reynor โลภอืมโลล่าโลภเหรอโลภเหรอ อ่ะมา จะม็อบจะม็อบอ่าจะมาแอบม็อบ Baneling เอาคืนไม่ได้เอา Queen มา scout พอดีครับ Solar ก็เล่นละเอียดเหมือนกัน Unit loss ครับ Reynor เจ็บเยอะกว่าแน่นอนฮะเสีย Queen ไปทันที แล้วเหมือนจะใส่กันต่อรัวๆแล้วครับจุดที่เปราะบางที่สุด gold mineral ตรงนี้ยัดเข้ามาอีกรอบ Queen Queen โดนไปสองเม็ด ยังยืนไหว Queen บอกยังไหว แต่น่าจะไม่ได้เก็บแร่ไงเขาก็จะป่วนอย่างนี้เรื่อยๆฮะ ทรัพยากรมันก็จะมาลงกับ army ครับเออ Baneling แลก Baneling โอเคยังคงเหมือนแลกหมัดกันอยู่หมัดชุดหมัดชุด โอเค army เท่ากันเลยครับ แลกกันก็คือเหมือนตบแปะชาร์จอะยังไม่มีใครได้ใครเสีย แต่ที่เสียคือ Reynor swing swing ทุกรอบที่มีการปะทะเลย นี่แหละฮะราคาของ gold mineral โอเคอ้าวแล้วเจอ run by สวนว่าเข้าไม่ได้เหมือนกัน โอ้ย Queen เจ็บ Queen เจ็บ เอาตัวรอดไปได้ครับ Solar ไม่ยอมว่ะไม่ยอมเดี๋ยวมันจะรวยกับเราไงเนี่ยรวยออกหน้าออกตา อ่า Baneling ซัดการ Queen แตกไปอีกหนึ่งตัวครับ Reynor ฮะเปลืองมากๆในการคุ้มครองเนี่ย <laughs> คุ้มครอง ผ่าน expand ที่ทำให้มันยากกว่าเดิมครับ แลกกันรัวๆคือทางฝั่ง Reynor ก็ต้องกันเพราะว่าเออตั้งใจมาเก็บอะเหมือนแบบเออตั้งใจมาขุดทองอะฮะ ทางฝั่ง Solar ก็รู้ถ้าปล่อยให้เขาขุดไป income มันจะฉีกครับอ่ะมี harass Queen บ้างแล้วเหมือนกันแต่ถ้าสามตัวแบบนี้ฮะ โดรนเขายังเก็บได้อยู่ครับ เหมือนจะไม่จบง่ายๆแน่นอนฮะ gold mineral ตรงนี้ครับ และทางฝั่ง Solar เริ่มเจ็บเองแล้วด้วย กลายเป็นศึกยืดเยื้อ ปิดเกมไม่ได้ครับ Solar Reynor ก็เอาอยู่เหมือนกันนะ และอาศัย income ที่เยอะกว่าแล้วครับ มา ถ้าดึงเวลาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ Reynor จะ army นำอ่ะ อืม เนี่ยไม่ขึ้น tech กันแล้วซัด army กันรัวๆ สายสายบูสายบู เสีย queen อีก ไหมยังยังไม่เสีย run by ไปถึงแนว mineral line แต่ก็ยังไม่มีอะไรครับ นี่ฮะ income มา ก็ยังขยัน เก็บ gold mineral กันต่อไป income ก็ยังคงได้อยู่เนี่ย เวลาฉีกมันฉีกขึ้นเยอะนะครับ gold mineral แล้ว Reynor ก็ต้องอาศัย ความได้เปรียบตรงนี้ในการ mass army มา เอาละเอาละ จะเอา queen คืนบ้าง น่าจะได้นะนะน่าจะได้นะนะ เอาได้ queen คืนเหมือนกันครับ เอาเจ็บแล้ว เจ็บแล้วงานหยาบแล้วครับ ทางฝั่ง Solar ไม่มี army มากันเลย แล้วเสีย queen อีกตัวหนึ่ง จี จี ไหม เอาละ <laughs> เอาละ ไม่มี queen แล้ว แล้วเขาก็ mass baneling มาแล้ว จะปิดเกมครับ Reynor โอ้โห Solar จี จี เลยครับ เอาอยู่อ่ะ แผน far expand ไป gold mineral ครับ ขุดทอง แล้วก็ def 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 แล้วก็อาศัยจังหวะ momentum income ที่มันดูดีกว่าในการ แล้วก็ mass army counter Solar ครับ ตีตื้นมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมครับผม โอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามชมกันมากๆ และยินดีอย่างยิ่งที่มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะ เพราะว่า คือบางที ผมก็ดูไม่ทันหรือเพื่อนๆอาจจะเห็นมุมนี้ หรือบางท่านก็เห็นอีกมุมหนึ่งยังไงมาแชร์กันได้ครับ เพราะ เขาเรียกว่า อาร์ ที เอส มันเกิดขึ้นเร็วและ หลายจุดมากๆ บางทีมี detail เล็กๆที่ผมตกหล่นไปก็ บอกได้เลยในคอมเมนต์นะยินดีอย่างยิ่งครับผมยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่สมัครสมาชิกมาสนับสนุนนะทั้งแบบปกติแล้วก็แบบเบิ่มๆนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่อุดหนุน บอกกี่ไก่ทอดตลาดน้อย ขอบคุณมากๆจริงๆครับ LINE MAN ใช้คนละครึ่งได้แล้วก็โรบินฮูดฮะส่งสิบกิโลแล้วครับตอนนี้ ด้วยราคาถูกมากๆด้วยครับผม หรือถ้าใครมีแวะเวียนมาแถวตลาดน้อยก็ search Google ก็ได้ครับร้านอยู่ในโซนตลาดน้อย เป็นเขาเรียกว่า take home อย่างเดียวนะไม่มีที่ให้นั่งรับประทานนะครับผม แล้วเจอกันที่คู่หน้าครับ